สำหรับเคสนี้เนาะเป็นเคสเนื้อน้อยนะฮะแล้วก็ปลายจมูกค่อนข้างงุ้มเนาะรวมถึงจมูกดูสั้นนะฮะก็หลังทำทันทีเนี่ยก็จะเห็นว่าจมูกเขาจะ slope สวยเนาะแล้วก็มีปลายพุ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ปลายดูยาวขึ้นเนาะจมูกดูยาวขึ้นทั้งหมดนะฮะ
อันนี้หมอใช้เทคนิคอะไร
อ๋อตรงนี้จะเป็นเทคนิค semi open นะครับปรับโครงสร้างจมูกนะช่วยทำให้จมูกเนี่ยเชิดขึ้นเนาะแล้วก็ความจมูกชมพู่ของเดิมเนี่ยหายไปนะฮะเนื่องจากเรามีการเย็บบริเวณปลายจมูกนะฮะ
เจ็บไหมครับตอนทำ
ไม่ค่ะ
อันนี้คุณหมอให้ดูทรงก่อนเย็บปิดแผลไหม
ให้ค่ะ
ให้ดูเนาะ <laughs> ตอนทำก็ไม่เจ็บแต่ตอนนี้ก็เบอร์ยาชานิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ดูทรงแล้วเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกชอบค่ะหนูตอนแรกหนูคิดว่ามันจะแบบว่าอาจจะแบบ ดูใหญ่แต่ว่าความจริงคือแบบ มันโอเคมากเลยค่ะ
เหมือนเลือดเนาะอ่ะ
แต่ความบวมมันก็เกิดจากตัวยาชานะครับแล้วก็บวมเลือดได้อันนี้แต่หมอกับผู้ช่วยก็รีดเลือดออกให้อันนี้ก็จะเป็นทรงหลังทำเสร็จทันทีนะครับ จะเห็นได้เลยว่าก่อนและหลังทำก็คือทรงจะโด่งขึ้นมาปลายจะพุ่งขึ้นเนาะจากที่แบบว่าฐานจมูกไม่มีสันเลยนะครับมีแต่ตรงปลายแล้วเป็นปลายตุ้มๆเหมือนชมพู่คุณหมอก็ทำการปรับแต่งให้เรียบร้อยแล้ว